ด้านองค์การอวกาศจีนนะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจในการคัดเลือกนักบินอวกาศชุดที่ 4 เพื่อเข้าร่วมภารกิจอวกาศในอนาคต ไชนา มีเดีย กรุ๊ปรายงานค่ะว่าจีนมีแผนจะเลือกนักบินอวกาศฝึกหัด 12-14 คนเพื่อเข้าร่วมกับนักบินอวกาศของจีนในภารกิจเดินทางไปยังอวกาศในอนาคต ซึ่งผู้สมัครนั้นก็มีทั้งนักบินวิศวกรการบินรวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์ที่รองรับภารกิจของดาวเทียมเป็นครั้งแรกที่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ได้รับการคัดเลือกจากทั้งฮ่องกงและมาเก๊าซึ่งเป็นเขตปกครองพิเศษ2แห่งของจีนซึ่งองค์การอวกาศจีนนั้นได้เริ่มกระบวนการคัดเลือกนักบินอวกาศในปี 2565 และภายในเดือนสิงหาคมปี 2566 กระบวนการคัดเลือกช่วงที่ 2 จะเสร็จสิ้นลงซึ่งมีผู้สมัครราว 20 คนที่เข้าสู่รอบสุดท้ายค่ะนักบินอวกาศฝึกหัดจะได้รับการฝึกอย่างเข้มข้นซึ่งปกติแล้วก็จะใช้เวลานานราว 3 ปีครึ่งก่อนที่พวกเขาจะพร้อมในการปฏิบัติภารกิจในอวกาศแต่ทั้งนี้จีนมีแผนปฏิบัติภารกิจในอวกาศแบบมีคนควบคุม 2 ครั้งในปีนี้โดยจะใช้จรวดนำส่งลองมาร์ช 2F ในการส่งยานอวกาศแบบมีคนขับเซินโจว 18 แล้วก็เซินโจว 19 ไปเชื่อมต่อกับสถานีอวกาศเทียนกงที่โคจรอยู่ค่ะ